Aquafed เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้ลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ Aquafed เป็นพลาสติกที่ใช้ห่อหุ้มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นคอมพิวเตอร์หรือคีย์บอร์ด หลังจากนั้นนำไปแช่น้ำ โดยจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง เพื่อทำให้อุปกรณ์ละลายน้ำ และเหลือไว้เพียงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถนำไปรีไซเคิลต่อได้ ซามูเอล
Aquafed project, I was inspired by dishwashing and dishwasher tablets,
วังซา ปุตราจึงเป็นหนึ่งใน ผู้คิดค้น Aquafed กล่าวว่า
which is a biofilm that is biodegradable and water.
ส่วนใหญ่ แล้วเมื่อนำผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ไปรีไซเคิล
The great thing about being water soluble is the fact that it desolders all the electronics you go inside.
การถอดส่วนประกอบ ถือเป็นเรื่องยุ่งยาก และต้องใช้ แรงงานมาก แต่ Aquafed นี้มันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้
You just open it up
ได้
and put it into water, and it naturally degrades in any kind of environment with
เขาเล่าว่า ทีมวิจัยค้นพบวัสดุ ที่มีลักษณะเหมือนกาวแท่ง
It prevents toxic waste entering the nature and also lets you collect and reuse valuable parts.
ที่เรียกว่า พี บี โอเอช หรือ Polyvinyl Alcohol ซึ่งพวกเขาต้องการ ทำให้สารชนิดนี้ปลอดภัย
We make the blend the standards for computers, and then we test their performance.
สำหรับ อาหาร ในกรณีที่เด็กเผลอไปเลีย
But the most exciting part was to actually be able to dissolve.
แต่ ก็ต้องย่อยสลาย ได้ทางชีวภาพอย่างสมบูรณ์
Certainly much better than the microplastics which are currently being generated.
ในระบบบำบัดน้ำเสียด้วย
When I started the Aquafed project, I was inspired by dishwashing and dishwasher tablets,
วังซาปุตราบอกว่าพี บี โอ เอชนี้เป็นกุญแจสำคัญ ในการขจัดปัญหาการรีไซเคิล
which is a biofilm that is biodegradable.
ขยะอิเล็กทรอนิกส์
I started the Aquafed project, I was inspired by dishwashing and dishwasher tablets,
เช่น การขนส่งที่ทำให้ต้นทุนนั้นเพิ่ม ขึ้น และการปล่อยคาร์บอน
which is from R and D into commercialization Partner Award.
แนวคิด นี้ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาล อังกฤษ และนักวิจัยทั้ง สี่คน
It will enable us.
I'm, I'm a materials engineer, so I work with all kinds of biodegradable and bio
กำลังทำการค้นคว้าวิจัยภาย ใต้การดูแลของวิทยาลัย Royal College of Arts ในกรุงลอนดอน
We've been really working hard with the scientists.
making sure to confirm the durability of our project.
ทีมวิจัยบอกว่าพวกเขา กำลังเร่ง สร้างสิ่งที่ละลายน้ำได้
Makes water soluble.
และกันน้ำได้ในเวลาเดียวกัน
And we test their performance, but the most exciting part was to actually be able to develop standards for computers.
ที่มี ความท้าทาย มากกว่านั้นก็คือ การสร้างสารเคลือบกัน
It
And then
น้ำ ที่มันสามารถย่อย
prevents toxic waste entering the nature
สลายได้ทางชีวภาพ
and also lets you collect and reuse valuable parts.
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องมี ความทนทานสูง
We
จุนซังอี
So how it works is that we have a water-soluble polymer
หนึ่งในทีมวิจัยบอกว่าการใช้งานเชิงพาณิชย์ครั้ง แรกของ Aquafed คาดว่าจะใช้กับสายรัดข้อมือ แอล อี ดี ที่ผู้คนสวมใส่ในงานคอนเสิร์ต